ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่ความเคารพนะครับ ขอกราบสวัสดีแฟนๆรถแทรกเตอร์ทุกรุ่นที่ยี่ห้อนะครับ วันนี้นะครับจะมีโอกาสได้มาให้ รับชมนะครับในส่วนของที่จะมีโอกาสได้ทำการ ให้ดู ว่าจะทำการขายรถแทรกเตอร์นะครับเป็นรุ่น 6610 นะครับ ปั๊ม HID โตหัวฉีดเตี้ยพวงมาลัยโรเตอร์ นะครับคันนี้เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับเป็นรถเช็คนะครับ คันนี้เป็นรถเช็คมีรายการอะไรบ้างนะครับ คันนี้มีโอกาสที่จะได้รับประกันนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นาน 3 เดือนนะครับ คันนี้เป็นรถเช็คนะครับ 6610 ปั๊ม HID โตหัวฉีดเตี้ยพวงมาลัยโรเตอร์ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ คันนี้ก็จะมีโอกาสนะครับได้ทำการนะครับในส่วนของเปลี่ยนซีลกระบอกใบมีดหน้าใหม่นะครับ เปลี่ยนซีลกระบอกใบมีดหน้าใหม่ ทำระบบบูชคอช้างสองข้างใหม่นะครับคันนี้นะครับ ทำระบบบูชคอช้างสองข้างใหม่ ทำเครื่องยนต์นะครับคันนี้ทำเครื่องยนต์นะครับทำเครื่องยนต์เปลี่ยนแหวนตีปลอกเสื้อสูบใหม่ ทำบ่าวาล์วไอดีเสียให้ใหม่นะครับ เช็คปั๊มโซล่าหัวฉีดใหม่นะครับคันนี้ เช็คปั๊มโซล่าหัวฉีดใหม่เปลี่ยนกล่องโซล่าใหม่นะครับ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่นะครับเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่เปลี่ยนลูกปืนคลัตช์ตับเล็กใหม่เปลี่ยนลูกปืนคลัตช์ตับใหญ่ใหม่นะครับ เปลี่ยนซีลปลายเกียร์4ใหม่ เปลี่ยนปั๊มพวงมาลัยใหม่นะครับ เปลี่ยนปั๊มพวงมาลัยใหม่เปลี่ยนโรเตอร์นะครับ เปลี่ยนโรเตอร์พวงมาลัยใหม่ เปลี่ยนซีลกระบอก พวงมาลัยชักใต้คางหมูใหม่นะครับ เช็คระบบเกียร์ใหม่นะครับคันนี้เช็คระบบเกียร์ใหม่ นะครับเช็คระบบเกียร์ให้ใหม่นะครับเช็คเครื่องยนต์ใหม่เช็คระบบเกียร์ใหม่ เปลี่ยนซีลขาเบรกสองข้างใหม่เปลี่ยนหมวกเบรกสองข้างใหม่นะครับ เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างซ้ายใหม่เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างขวาใหม่ เช็คระบบเฟืองท้ายใหม่นะครับ คันนี้นะครับเช็คระบบเฟืองท้ายใหม่ เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกให้ใหม่3ถังนะครับ เช็คระบบปั๊มแดงใหม่นะครับ เปลี่ยน control ใบมีดของไคเฮงหลีใหม่นะครับ เปลี่ยน control ใบมีดของไคเฮงหลีใหม่ เปลี่ยนปั๊มขาลูกใหม่นะครับ คันนี้เปลี่ยนปั๊มขาลูกใหม่เลยทีเดียว นะครับ เปลี่ยนปั๊มขาใหม่นะครับ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนท่อไอเสียใหม่นะครับ เปลี่ยนท่อไอเสียใหม่ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ120ให้อย่างดี เปลี่ยนเบาะใหม่นะครับเปลี่ยนเบาะใหม่เปลี่ยนหลังคาใหม่ บังโคลนหลังคู่ใหม่นะครับ บังโคลนหลังคู่ใหม่ ย้ายกรองอากาศใหม่นะครับเปลี่ยนกรองอากาศลูกใหม่ ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่นะครับมีไฟ8ดวงนะครับไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย ไฟมีทั้งหมด8ดวงนะครับ ไฟหน้าคู่นะครับ ไฟสปอตไลท์ไฟท้ายไฟหรี่นะครับไฟเลี้ยว ยางหน้าใหม่นะครับ ยางหน้าใหม่ยางหลังใหม่นะครับยี่ห้อสโตนนะครับ ยางแท้ห้าง4เส้น ยางหน้าใหม่ยางหลังใหม่ ชุดใบมีดคานหน้าสวยๆนะครับ คันนี้นะครับ ชุดใบมีดคานหน้าสวยๆ หาง6 CMT อย่างแจ่มนะครับ ตัวนี้เป็นหาง6ของ CMT นะครับ CMT ตัวใหม่นะครับ หาง6ของ CMT นะครับ โครงอย่างสวยนะครับหาง6 CMT ฝาให้สวยๆนะครับ หูลากสองข้างสวยๆนะครับ คันนี้เป็นรถเช็คนะครับผมรับประกันเครื่องยนต์นาน3เดือนนะครับรับประกันเครื่องยนต์นานเดือน สนใจรถเตอร์ทักมานะครับคันนี้ครับ 0862451156นะครับ สนใจรถแทรกเตอร์นะครับ 0862411156ยินดีรับใช้ท่านอีกครั้งนะครับ คันนี้ราคาขายที่ 450,000 บาท เล่มทะเบียนรถนะครับเป็น6610ปั๊ม HID โตเตี้ยพวงมาลัยเตอร์ ทำเครื่องใหม่ครับทำระบบจีใหม่เฟืองท้ายเช็คปั๊มแดงใหม่นะครับขาวใหม่ ยางใหม่4เส้นเบาะใหม่หลังคาระบบไฟใหม่ระบบเสียใหม่ต้นท่อเสียใหม่นะครับ ชุดใบมีดหาง6ของ CMT สวยสวยทั้งครับ0824151556 0864151556ดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเคารพ